Oppo A สามแปด นะคะ รุ่นใหม่ใน A Series ของทาง Oppo นะคะ ที่มาพร้อมกับสโลแกนลื่นไหลทุก Entertain นะคะ รุ่นนี้เนี่ยแบตเยอะนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับจอที่ลื่นไหลใช้งานได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ที่สำคัญใช้งานในชีวิตประจำวันได้แบบครบเครื่อง ราคาก็ไม่แรงด้วยค่ะ เครื่องนี้จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปรีวิวพร้อมๆกันเลยค่ะ Oppo A สามแปด นะคะ โทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่จากทาง Oppo ในรุ่นนี้นะคะ เป็นกลุ่มของ A Series ที่ต้องบอกว่าแอมว่าใช้งานในชีวิตประจำวันค่อนข้างโอเคเลย เพราะว่าสเปคตัวเครื่องของตัวนี้เนี่ยให้รอมมาเยอะนะคะ ฉะนั้นมันมีหน่วยความจำที่เยอะถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์เนี่ย มันก็ใช้งานกับเราได้ยาวๆเลยสำหรับเครื่องนี้ค่ะ แล้วก็แรมของเครื่องนี้จะอยู่ที่ สี่ กิกะไบต์ แต่ว่าไม่ต้องกังวล เพราะว่าสามารถเพิ่มในส่วนของแรมได้อีก สี่ กิกะไบต์นะคะ ก็ใช้งานพวกโซเชียลมีเดียทั่วๆไปได้แบบลื่นๆเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แอมรู้สึกชอบนะคะ ก็คือการที่เครื่องนี้เนี่ยให้ในส่วนของการชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์มา ตัวนี้แบตเตอรี่เยอะอยู่แล้วตามสไตล์ A Series ก็คือ ห้าพัน มิลลิแอมป์พอมีชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์อะค่ะ ก็เลยทำให้เราชาร์จแบตเตอรี่ได้แบบรวดเร็วมาก ไม่ต้องเสียเวลาในการรอที่แบบยาวนาน เพราะว่าแบต ห้าพัน มันเป็นแบตที่ค่อนข้างเยอะนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันหน่อยว่านอกจากส่วนที่แอมพูดไปเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจอีกนะคะ แอมขอยกตัวอย่างในสิ่งที่แอมชอบมากๆในเครื่องนี้ก่อนเลย อย่างแรกเลยนะคะที่แอมอยากจะพูดถึงมากๆ อันนี้เป็นความรู้สึกแรกของแอมเลยตอนที่แอมหยิบเครื่องนี้มาลองใช้งานนะคะ ทุกคนและแอมรู้สึกว่าอุ๊ยสิ่งนี้เนี่ยทำให้เราใช้งานในชีวิตประจำวันได้โอเคมากๆ อ่ะดูพร้อมกันเลยค่ะ ก็คือหน้าจอของตัวนี้เราเห็นแล้วแหละว่าหน้าจอเขาใหญ่ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้มันใช้งานในชีวิตประจำวันได้ดี คือหน้าจอที่มีความสว่างที่แบบสว่างแล้วเห็นได้อย่างชัดเจนทั้งในอาคารแล้วก็นอกอาคารค่ะ อันนี้แอมให้ดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ตอนนี้เราใช้งานในอาคารนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าจอสว่างมากๆ ทุกคนอาจจะคิดว่าแอมเปิดแสงเยอะหรือเปล่านะคะ แต่ว่าจริงๆไม่ใช่เลยค่ะทุกคน แอมเปิดไม่ถึงครึ่งหนึ่งของความสว่างหน้าจอที่เขาให้มาด้วยซ้ำนะคะ รุ่นนี้เขาจะมาพร้อมกับหน้าจอที่เป็น Sunrise Display นะคะ ก็คือเป็นหน้าจอที่สู้แสงมากๆค่ะ ฉะนั้นใช้งานในอาคารสบายมาก ใช้งานนอกอาคารหายห่วงเลยนะคะ อย่างอันนี้แอมก็เปิดให้ดูแล้วว่าแอมเปิดไม่ถึงครึ่งเลย เวลาแอมไปใช้งานข้างนอกอาคารค่ะ ก็จะเพิ่มขึ้นมาแต่ไม่จำเป็นต้องเพิ่มไปถึงสุดนะคะ อันนี้ก็คือเห็นได้อย่างชัดเจนอยู่แล้ว จะใช้งานเล่นแอปพลิเคชันโซเชียลมีเดียหรือว่าจะหยิบเครื่องนี้ขึ้นมาถ่ายรูป ก็มองเห็นได้แบบสบายๆมากๆค่ะส่วนสเปคของตัวหน้าจอค่ะ แน่นอนก็เป็นโทรศัพท์มือถือที่จอใหญ่นะคะ ขนาดหน้าจอเนี่ยจะอยู่ที่ หกจุดห้าหก นิ้วนะคะ ก็มีพื้นที่การใช้งานที่เยอะ แต่จะมีข้อสังเกตนะคะ ก็คือจะมีขอบบริเวณด้านล่างให้ได้เห็นอยู่ แล้วก็บริเวณด้านบนยังคงเป็นจอหยดน้ำอยู่ อันนี้จะขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลแล้วนะคะ ว่าชอบหรือไม่ชอบยังไง แต่ว่าส่วนตัวของแอมอะคือแอมมาใช้งานได้ทั้งสองแบบ ทั้งแบบที่เป็นหยดน้ำหรือว่าเป็นแบบเจาะลงไปที่หน้าจอนะคะ อันนี้เป็นความชอบของแต่ละคนเลย ส่วนหน้าจอตัวนี้สีสันสวยงามดีนะคะ เวลาดูคอนเทนต์ต่างๆ แอมว่าสีที่ออกมาเนี่ยถือว่าโอเคเลย ความละเอียดหน้าจออยู่ที่ระดับ เอช ดี plus นะคะ แล้วก็ในเรื่องของความลื่นไหลของหน้าจอนะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับจอที่ลื่นค่อนข้างมาก เพราะว่าจอของเขาเนี่ยสามารถปรับ refresh rate ขึ้นไปอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ได้ด้วย ก็จะสามารถใช้งานโซเชียลมีเดียได้อย่างลื่นๆเลย โดยเฉพาะเวลาเราใช้งาน Facebook Instagram นะคะ อันนี้จะเห็นได้ถึงความ smooth ของหน้าจอเขามากๆค่ะ นอกจากหน้าจอที่มีขนาดใหญ่ความสว่างใช้งานได้อย่างโอเคนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีในเรื่องของโหมดถนอมสายตาด้วย จริงๆ Oppo ในทุกๆรุ่นก็จะมีเนี่ยแหละ แล้วก็สามารถเลือกเปิดใช้งานได้นะคะ โหมดถนอมสายตาตัวนี้ เขาจะช่วยลดในเรื่องของแสงสีฟ้า คุณจะตั้งเวลาเปิดปิดก็ได้ หรือว่าจะเปิดไว้ตลอดเวลาก็ได้เช่นเดียวกันค่ะแน่นอนว่าพอมาพร้อมกับหน้าจอที่ใหญ่นะคะ เห็นแสง เห็นหน้าจอได้อย่างชัดเจน สีสวย มันก็จะต้องมาคู่กับการใช้งานในด้านของ Entertainment หรือว่าการดูวิดีโอต่างๆ ตามสโลแกนของเขาเลยก็คือลื่นไหลทุก Entertain นะคะ เครื่องนี้เวลานำมาดูหนังฟังเพลง ดู YouTube นะคะทุกคนก็ต้องบอกว่าให้ภาพที่สวยอย่างที่แอมได้โชว์ให้ทุกคนได้ดูไปอยู่แล้ว แต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่มาควบคู่กันระหว่างการดูวิดีโอก็จะเป็นในเรื่องของเสียงนะคะ ตัวนี้เนี่ยเสียงดังประมาณหนึ่งอยู่แล้ว แต่ว่าเราสามารถอัปเกรด volume ของเรานะคะ ให้เสียงเนี่ยดังกระหึ่มกว่าเดิมได้นะคะ ตัวนี้เขาจะมีตัว Ultra Volume ที่สามารถดันเสียงขึ้นไปได้สูงสุดอยู่ที่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยนะคะ ฉะนั้นก็จะตอบโจทย์ในด้านของการดูหนังฟังเพลงมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมค่ะส่วนอื่นๆของตัวเครื่องนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการดีไซน์ค่ะ แอบว่าตัวนี้ดีไซน์สวยไม่แพ้กับรุ่นพี่ที่ราคาสูงกว่าของทาง Oppo เลยนะคะ ตัวเครื่องสวยน่าใช้งานมากๆ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับตัวเครื่องที่มีลักษณะเป็นแบบเหลี่ยมนะคะ แล้วก็จะมีขอบโค้งบริเวณสี่มุมของตัวเครื่องตรงนี้ทำให้เราสามารถจับถือใช้งานได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับน้ำหนักที่เบามากๆเลยตอนใช้งานเนี่ยเรียกได้ว่าแบบอุ๊ยถือได้สบายเลยนะคะ ตัวนี้หนักเพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัมเท่านั้นค่ะ แล้วก็ฝาหลังทุกคนจะเห็นว่ามาพร้อมกับดีไซน์ที่สวยมากๆ อันนี้คือไม่ติดรอยนิ้วมือเลยนะคะทุกคน ดูแลรักษาใช้งานได้ง่ายมากๆ แล้วก็ตัวเครื่องของตัวนี้ค่ะ บริเวณโมดูลกล้องจะเห็นไหมว่าเขามีการออกแบบให้มันดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ดูสวยน่าใช้งานมากยิ่งขึ้นค่ะ รุ่นนี้จะมีทั้งหมด สอง สีด้วยกัน ให้ feeling ที่แตกต่างกันเลยนะ สีที่แอมได้มารีวิวเนี่ยจะให้ความรู้สึกที่ดูสดใสแล้วก็ดูแฟชั่นมากกว่า อันนี้มีชื่อสีว่า glowing glow นะคะ ส่วนอีกสีหนึ่งชื่อว่าสี glowing black นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำที่ดูเรียบแล้วก็ดูหรูดูเท่ๆนั่นเองอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจนะคะ ก็คือที่แอมบอกทุกคนไปว่าเครื่องนี้สเปคของเขาอ่ะก็คือเน้นการใช้งานในชีวิตประจำวันที่เราจะต้องใช้งานโทรเข้าโทรออก ใช้งานโซเชียลมีเดียอยู่ตลอดเวลาอาจจะมีถ่ายรูปบ้างเล่นเกมบ้างนะคะ เครื่องนี้ค่อนข้างครบเครื่อง แล้วก็ราคาไม่แรงนะคะ นอกจากนี้นะคะมันไม่ใช่แค่ว่าอุ๊ยสเปคน่าใช้งานในชีวิตประจำวันอย่างเดียว ทาง Oppo เขามีการทดสอบแบบจริงจังแล้วด้วยนะคะ ทุกคนว่าเครื่องนี้สามารถใช้งานได้อย่างต่ำเลยก็คือ สามสิบหก เดือนนะคะ หรือว่าเอาง่ายๆ ใช้งานได้อย่างต่ำอยู่ที่ สาม ปีค่ะ เดี๋ยวต่อมานะคะเรามาดูในส่วนของ performance กันหน่อยนะคะ ว่าเครื่องนี้ performance ที่ให้มาสเปคเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มต้นอย่างแรกเลยก็คือในส่วนของตัวชิปนะคะ รุ่นนี้มาพร้อมกับชิปเซตจากทาง MediaTek ค่ะ เป็น MediaTek Helio จี แปดสิบห้า ถึงแม้ว่าจะเป็น Oppo A Series น้องเล็กรุ่นนี้นะคะ แต่ว่าชิปเซตแอมถือว่าไม่ได้ขี้เหร่เป็นชิปที่ใช้งานใน everyday ในชีวิตประจำวันได้แน่นอนนะคะ แน่นอนว่าเป็นชิปตัว G เนี่ย นอกจากการใช้งานในชีวิตประจำวันอย่างเช่นโซเชียลมีเดียต่างๆ ที่เราต้องเล่นกันทุกวันอยู่แล้วนะคะ ชิปเซตตัวนี้เนี่ยยังสามารถเล่นเกมออนไลน์ที่กินสเปคไม่ได้หนักมากนะ สามารถเล่นได้นะคะ อย่างเช่น อาร์ โอ วี พับจี Free Fire อันนี้สามารถเล่นได้บนเครื่องนี้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวแอมจะลองเล่นให้ทุกคนได้ชมกันด้วยว่าแอมเล่นแล้วเป็นยังไง ลื่นขนาดไหน ปรับตั้งค่าเป็นแบบไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวให้ดูพร้อมๆกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือมาพร้อมกับหน่วยความจำที่เยอะค่ะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าจะใช้งานไปยาวๆจริงๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าหน่วยความจำไม่เยอะเนี่ย มันจะมีปัญหาในเรื่องของการใช้งานมากๆ รุ่นนี้ให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ แน่นอน ทุกๆวันเราถ่ายรูปอยู่แล้วค่ะ ถ่ายรูปหรือไม่ก็capture หน้าจอ มันจะค้างอยู่ในเครื่องเยอะมากๆ การให้หน่วยความจำที่เยอะแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องดี ทำให้เราใช้งานต่อไปได้ยาวๆเลย แล้วก็แรมของเครื่องนี้นะคะจะอยู่ที่ สี่ กิกะไบต์ แต่ว่าก็ไม่ต้องกังวลในการใช้งานมากนัก เพราะว่าเขาสามารถดึงในส่วนของรอมเนี่ยมาเป็นแรมได้อีก สี่ กิกะไบต์ค่ะ การใช้งานพวกแอปพลิเคชันโซเชียลมีเดียนะคะ Facebook ไอ จี ทุกคนได้เห็นไปพร้อมๆกันแล้ว ในเรื่องของการดูสตรีมมิ่งต่างๆ Netflix YouTube เราก็ได้เห็นไปแล้วนะคะ เดี๋ยวที่นี่แอมมาลองใช้งานในส่วนของการเล่นเกมให้ทุกคนได้ชมพร้อมๆกันด้วยว่าเล่นเกมแต่ละเกมเนี่ยลื่นไหลขนาดไหนค่ะ แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจก็คือรุ่นนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นน้องเล็กนะคะ เวลาที่เราเข้าไปเล่นเกมเนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของโหมดเกมให้เราปรับตั้งค่าเพิ่มเติมเพื่อให้ตัวเครื่องเนี่ยมีประสิทธิภาพที่เหมาะสมกับการใช้งานมากที่สุดนั่นเอง มาต่อที่ส่วนของตัวกล้องต่อเลยนะคะ รุ่นนี้เนี่ยตัวกล้องพูดตรงๆเลยว่าลูกเล่นตัวกล้องไม่ได้เยอะ แต่ว่าอะไรที่ควรจะต้องมีอย่างเช่น ถ่ายโหมดเต็มความละเอียด ถ่ายกล้องหลังตอนกลางคืน หรือว่าเซลฟี่ให้เราดูสวยตามสไตล์ Oppo อันนี้ก็คือมีมาให้แบบจัดเต็มนะคะ ไม่ได้ถูกตัดออกแต่อย่างใด สเปคของตัวกล้องนะคะ กล้องหลังเนี่ยให้ความละเอียดมาสูงเลยอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล แล้วก็จะมีกล้องอีกตัวหนึ่งเป็นกล้อง bokeh นะคะ ความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลค่ะ ส่วนกล้องหน้าเซลฟี่ของรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซล เดี๋ยวแอมขอเริ่มใช้งานในส่วนของตัวกล้องหน้าให้ทุกคนได้ชมพร้อมๆกันก่อนเลยนะคะ กล้องหน้าเนี่ยก็จะมีโหมดใช้งานที่ใช้งานหลักๆแน่นอนก็คือโหมดรูปถ่ายปกติ แล้วก็โหมดรูปคนที่เราจะนำมาเซลฟี่ใบหน้าของเรานะคะ โหมดรูปถ่ายปกติเนี่ยเขาก็จะมีตัว เอ ไอ Retouching นะคะ ก็คือ retouch ใบหน้าของเราด้วย เอ ไอ ก็สามารถปรับตั้งค่าได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะว่าเราจะ retouch มากน้อยขนาดไหน มี เอช ดี อาร์ กล้องหน้ามาให้ มีฟิลเตอร์แสงมาให้นะคะ แต่ว่าพวก bokeh flare แบบรุ่นอื่นๆในของ Oppo เนี่ยจะไม่มีมาให้ในเครื่องนี้ แล้วก็อีกโหมดหนึ่งก็คือโหมดรูปคนค่ะ โหมดรูปคนหรือว่าโหมด Portrait เนี่ยก็มี เอ ไอ Retouching มาให้เช่นเดียวกัน มีหน้าชัดหลังเบลอก็คือ bokeh มาให้เราสามารถปรับระดับตอนที่ใช้งานได้นะคะ ตอนที่แอมได้ลองใช้งานกล้องนี้ กล้องนี้มันจะมีทริคนิดนึงค่ะทุกคน ตอนที่เรายกขึ้นมาเซลฟี่เนี่ยมันอาจจะดูยังไม่ค่อยสวย ไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่ คือสวยประมาณนึงอะแต่ว่ายังไม่สุด แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่ทุกคนทำการกดชัตเตอร์ไปแล้ว ลองเข้าไปดูรูปหลังถ่ายเสร็จ เขาจะมีการประมวลผลให้อีกรอบนึง คือมันดูสวยลงตัว คือหน้าแบบใสกิ้งมากๆ แล้วก็จะดูคมชัดมากขึ้นค่ะ กว่าตอนที่เรายังไม่ทำการกดเซลฟี่นั่นเองค่ะ ก็คือโดยรวมถ่ายออกมาแอมว่าแอมถือว่าชอบนะ เพราะว่าผิวมันดูแบบสวยผิวใสมากๆเลยนะคะ ถ้าใครที่เป็นสายเซลฟี่ ตัวนี้ไม่มีปัญหาตอนที่เราเซลฟี่แน่นอนค่ะ ถ่ายออกมายังไงก็สวยนี่ กล้องหน้าโหมดกลางคืนในรุ่นนี้ไม่มีมาให้นะคะ จะมีมาให้แค่เฉพาะกล้องหลังเท่านั้น ฉะนั้นเดี๋ยวแอมจะลองใช้งานในส่วนของตัวกล้องหลังให้ดูนะคะ โหมดของกล้องหลังเนี่ยที่เพิ่มขึ้นมาจากตัวกล้องหน้าก็คือในโหมดกลางคืน แล้วก็มีโหมดเพิ่มเติมนะคะที่เราสามารถเลือกใช้งานได้เลย ก็มีเป็นโหมด Pro มีพาโนรามานะคะ แล้วก็มี time lapse นะคะ แล้วก็โหมดรูปถ่ายปกติทั่วๆไปเนี่ย ถ้าเกิดว่าอยากถ่ายแบบเต็มความละเอียด ห้าสิบ ล้าน ให้ใช้วิธีนี้ค่ะทุกคน เลื่อนหน้าจอลงมาแบบนี้ มันจะมีโหมด ห้าสิบ ล้านอยู่ ให้เราสามารถกดเปิดปิดใช้งานได้เลย ถ้าคุณอยากถ่ายรูปให้มีความคมชัดแบบมากๆ ก็สามารถเลือกเปิดนะคะ แล้วก็กดถ่ายได้ ถ้าเป็นในสถานที่ที่แสงดีๆหน่อย มันจะดูคมมากขึ้นแบบเห็นได้อย่างชัดเจนเลย เอามาซูมดู detail ต่างๆได้เลยนะคะ ตัวกล้องตัวนี้โทนแอมว่าออกมาสีสันสวยงามดีตามสไตล์ Oppo นะคะ แล้วก็จะยิ่งสวยมากขึ้น ถ้าคุณถ่ายในสภาวะที่แสงแบบดีๆหน่อยนะคะ อันนี้จะเก็บรายละเอียดได้ดีมากๆ ในโหมดรูปคนก็คือจะมีโหมด bokeh มาให้ใช้งาน แต่ว่ามันมีข้อสังเกตนิดนึงในส่วนของโหมดคนของตัวกล้องหลังเนี่ย มันไม่มีตัว retouch ใบหน้าให้เราเลือกปรับนะคะ ก็คือเขาปรับมาให้ประมาณนึงแล้วแหละ เราสามารถปรับได้อย่างเดียวก็คือในส่วนของ bokeh ค่ะ ตอนที่เราใช้งานตัวกล้องหลัง แล้วก็ตัวฟิลเตอร์ที่ให้มาใช้งานนะคะ ก็มีมาให้เราใช้งานอยู่ที่ หก option ด้วยกันนะคะ จะมีเหมือนกันเลยทั้งตัวกล้องหน้าแล้วก็ตัวกล้องหลังค่ะ ต่อมาค่ะในโหมดกลางคืนนะคะ โหมดกลางคืนเนี่ยก็จะมีฟิลเตอร์มาให้ใช้งานนะคะ แต่ว่าจะเป็นฟิลเตอร์คนละตัวกันกับในโหมดปกติหรือว่าในโหมดคนนะคะ แล้วก็สามารถซูมเข้าไปถ่ายรูปได้เหมือนกับตัวกล้องในโหมดปกติเลย อันนี้จะเก็บรายละเอียดได้ดีขึ้นถ้าเป็นในสภาวะที่แสงน้อย แต่ถ้าถามว่าแบบภาพคมแบบคมจัดๆเลยไหม noise ลดไปเยอะมากๆไหม แอมว่าอันเนี้ยไม่ได้เยอะมากขนาดนั้น แต่ว่าทำให้ดีขึ้นถ้าเทียบกับการใช้งานในโหมดปกติเฉยๆค่ะ โหมดวิดีโอกันบ้างนะคะ วิดีโอกล้องหน้ากล้องหลังของเครื่องนี้ถ่ายได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี ไม่ได้มีกันสั่นมาให้เราใช้งาน แต่ก็มีลูกเล่นมาให้เราใช้งานอยู่นะคะทุกคน อย่างแรกก็คือมีฟิลเตอร์มาให้ใช้งานค่ะ อย่างที่สอง อันนี้สำคัญมากๆก็คือมีโหมด เอ ไอ Retouching ก็คือทำให้ใบหน้าเราเนียนสวยดูลงตัวมากขึ้น มาให้เราใช้งานด้วยค่ะ แต่ว่าแน่นอนว่าถ้าเราทำการเปิด เอ ไอ Retouching ความละเอียดของวิดีโอมันจะถูก drop ลงมาเหลือ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ค่ะ ในส่วนของแบตเตอรี่กันบ้างนะคะ แบตเตอรี่ของรุ่นนี้ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ก็คือให้มันครบต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันของเรานั่นเอง ไม่ต้องพก power bank ออกไปข้างนอกก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใช้งานทั่วๆไป โซเชียลมีเดียถ่ายรูปบ้าง ตอบแชทดู ไอ จี บ้าง อันนี้คือใช้งานได้หายห่วงอยู่แล้วค่ะ แล้วก็รุ่นนี้มาพร้อมกับการชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์แบบ SuperVOOC นะคะ ก็จะชาร์จแบตได้เร็วมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม เราลองจับเวลานะคะ จะใช้เวลาในการชาร์จอยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมง แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์เนี่ยก็คือเต็มเลย แล้วก็ในช่วงแรกของการชาร์จค่ะ ตัวนี้จะชาร์จได้แบบรวดเร็วมากๆ ถ้าเกิดว่าคุณรีบๆ แล้วแบบจะต้องใช้แบตเตอรี่อ่ะ จะไปคุยโทรศัพท์ต่อ จะไปดูหนังต่อ จะไปเล่นเกมต่อนะคะ ตัวนี้ชาร์จ สิบห้า นาทีแรกเนี่ย ได้แบตเตอรี่กลับมาครึ่งหนึ่งเลย ถือว่าชาร์จได้เร็วมากๆในช่วงแรกค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับ OPPO A สามแปด เครื่องนี้ที่แอมนำมารีวิวมาใช้งานถ่ายรูปใช้งานข้างนอกให้ทุกคนได้ดูนะคะ ว่าจอเขาเนี่ยใช้งานข้างนอกได้จริงๆนะคะ แล้วก็ราคาของเครื่องนี้อย่างที่บอกว่าราคาไม่ได้แรงเลยนะคะทุกคน ราคาของ OPPO A สามแปด เครื่องนี้ราคาจะอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีคำถามเพิ่มเติมอะไรเกี่ยวกับรุ่นนี้ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยค่ะ เช่นเคยที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ กด subscribe ให้ Channel SPECPHONE ด้วยค่ะ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ